สวัสดีครับ น้องเอเธอร์นอนนอกบ้านนะครับ วันนี้เรามานอนกันที่
Long Beach Garden Hotel ค่ะ
Long Beach Garden Hotel พัทยานะครับ เนื่องจาก วันนี้เดี๋ยวเรา ถ่ายห้องที่ใช้งานแล้วเลยแล้วกัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ถ่ายแล้วเมมมีปัญหาเลย เอามันดีบีบอย่างนี้แหละ ห้องใช้แล้วจะได้เห็นภาพคร่าวๆก็เปิดประตูเข้ามานะครับ ก็ในห้องน้ำขวามือใช้แล้วนะ น้องเอเธอร์เพิ่ง เล่นน้ำไป ในห้องน้ำก็กว้างขวาง ทั่วไปครับนี่ น้องเอเธอร์เพิ่งเล่นน้ำไป
ทุกคนอุ้มให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวอุ้มค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายห้องให้ก่อนนะคะไอเธอร์นำเลยค่ะห้องเรามีอะไรบ้างนะ นี่ก็ห้องใช้แล้วนะครับ ก็จะนี่ก็จะมีเตียงใหญ่เตียงเล็กห้องนี้ราคาปกติ 2,000 นะ แต่เราซื้อแพ็กเกจมา3เรามา3ครอบครัวเราก็ได้3ห้อง ก็อยู่ที่ราคา 4,900 ใช่ นี่ก็ดูคร่าวๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าห้องมันใช้แล้ว
มีครีม
เราก็ใช้แล้วก็จะได้เห็นภาพคร่าวๆนะ นี่ ระเบียง ดูระเบียงหน่อย แล้วนี่เราอยู่ชั้น5นะ
ใส่เบให้หน่อย
ซ้ายมือก็จะเป็นทะเล อะไรนะคะ ไอ้น้องที่เธอใส่แมสเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไป kids club นะคะ โอเค ก็คร่าวๆห้องก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าธรรมดาทั่วไป ถ้าไม่ใช่ high season หรือวันหยุด ก็น่าจะประมาณพันนิดๆ ประมาณนี้ ส่วนเรานี่มานี่วันพ่อเลย ก็วันหยุดก็ถือว่าคุ้มอยู่3ครอบครัว 4,900 เดี๋ยวเราพาไปดู สระว่ายน้ำแล้วก็ ชายหาดแล้วก็ kids club ของเด็กๆ เพราะเราจะพาน้องเอเธอร์ไปเล่นบ้านบอล kids club ด้วย โอเคนะครับ ห้องก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น kids club นะครับ ถัดลงมาจากชั้นล็อบบี้1ชั้นนะครับ นี่เข้ามาได้เลย เดี๋ยวให้ดู ด้านในเพราะว่าเขาไม่ให้ ผู้ปกครองเดินเข้าไปนะครับโซนนี้ ให้รออยู่ด้านซ้ายมือได้ ก็จะมีที่รอของ ผู้ปกครองอยู่ ส่วนด้านในก็จะให้เด็กๆเล่น นี่ ก็จะมีกิจกรรม ของเด็กๆนะครับ <laughs> น้องเอเธอร์เล่นอยู่ข้างในแล้ว ด้านหน้าคิดขับนะครับก็ นี่มีโต๊ะสนุกให้เล่นด้วย ชั่วโมงละ150ราคาต่างชาติเลยโต๊ะปิงปองก็มีนะ พูลก็มีอยู่หน้าคิดขับเลย นี่ก็จะเป็นสระ ว่ายน้ำด้านล่างของโรงแรมนะครับ ก็จะมี2ชั้นนะ ชั้นบนอยู่ซ้ายมือนี่มันดูก่อน ไหน จะทำ feel แบบน้ำตกนะ มีก้อนหินด้วย อันนี้คือชั้นบน นี่จะมีชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวพาลงไปดู นี่นะครับนี่อันนี้โซนด้านล่างนะเมื่อวานน้องเอเธอร์กับ ซีกีและน้องอันดานะ มาเล่นด้านนี้หมดแล้ว นี่ ชาวต่างชาติเยอะ วันนี้ชาวต่างชาติอย่างเยอะ ดูมุม เดี๋ยวเราไปดู ชายหาด สระว่ายน้ำติดชายหาดเลยครับถัดลงมานิดเดียวนะครับ มีที่นั่งมี <coughs> เป็นหาดส่วนตัวนะของโรงแรมเลย เดินลงมาเล่นน้ำได้เลย น้ำทะเลถือว่า สะอาดเลยแหละ อากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส นี่ก็จะเป็น สั่งอาหารได้เครื่องดื่มได้ นะครับ โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเกรงใจชาวต่างชาติเขา โอ้โห เร็วๆชิสกิลง มาเลย ธรรมดาไม่ด้วย <laughs> เนาะแบบนี้นี่เองน้องเอเธอร์ทำได้ไหมไหนทำให้ดูซิ อ๋อ โอเคขอบ อ๋อต่อประสาทเหรอ อืม ต่อสูงๆเลยนะต่อสูงๆเลยนะ ดูอะไรกันน่ะ อะไรนะ แมลงอะไรอ่ะ ไหนขอป๊าป๊าดูหน่อย ไหนลบก่อน ไหน เดี๋ยวมันตายนะเราต้องช่วยมันนะ เดี๋ยว ใช่มันเดี๋ยวมันจะตายนะมันอยู่ในน้ำอ่ะ เราต้องช่วยมันนะเนี่ย เนี่ยมันมีเขาด้วยเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเมียนะเนี่ย ฮะ เนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเมียนะเดี๋ยวเราต้องช่วยชีวิตมันก่อนไม่รู้มันตายยัง เอาไปไว้บนบกดีกว่าไปไว้ตรงแดดดีกว่า เอาไปไว้ตรง เดี๋ยวเราไปไว้ตรงแดดดีกว่า มา จับไว้เธอจับไว้ <laughs> มาเราจะทำการช่วยชีวิตตัวด้วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไป
เราไปแตะหน่อย
ตากแดดหน่อย ดูสิไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมมันอยู่ในน้ำนานมากแล้วเดินไม่เดินเลย
มา จับมาช่วยนะ
เดี๋ยวเราต้องช่วยมันนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวพวกเรามาดูกันอีกทีนะว่า
จะใส่คอ ทำไมมันไม่กระดุกกระดิกดีนะ
นั่นน่ะสิทำไมไม่กระดุกกระดิกเลยโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่ามัน จะรอดชีวิตไหมโอเคไปแล้วเราไปเล่นน้ำกันก่อนไปทุกคนไปเล่นน้ำกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่ามันจะรอดไหม กิจกรรมเด็กๆครับ เล่นทราย พี่ซิกีนโอ้โหพี่ซิกีนตักทรายใหญ่เลย
เนี่ยไอ้ถ้าทำผิดมัน นี่ไง
ทำอะไรโอ้
ช่วยไหม
สวยจังเลย ใส่บอล ต้องนั่นแหละ ปุ๊บ โอ้ยเอเธอร์ดูดิดูดิโอ้โหดูดิ ดุกดิกดุกดิกด้วยอ่ะ หรอช่วยกันเติมน้ำเร็ว เติมน้ำโอ้โห โอ้โห เต็มยังอ่ะน้ำเต็มยัง